การพบกันที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราทุกคนเดินทางมาจากที่ไกลแสนไกล ผ่านภพ ผ่านชาติ ผ่านการเกิดการตายมานับไม่ถ้วน และทุกการพบกันในวันนี้ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ ทุกวิญญาณล้วนเคยเกี่ยวพันกันมาก่อน บางคนเคยเป็นคนรัก บางคนเคยเป็นมารดาบิดา บางคนเคยเป็นลูกศิษย์ บางคนเคยเป็นเพื่อน บางคนเคยเป็นศัตรูที่ฝังลึกในใจ และบางคนเคยเป็นแสงสว่างในชีวิตกัน เราจึงรู้สึกคุ้นเคยทั้งที่เพิ่งพบ เราจึงผูกพันทั้งที่ยังไม่รู้จักกันดี และเราจึงเจ็บแม้ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรด้วยซ้ำ ความเชื่อมโยงของกรรมและกาลเวลา ดวงสัมพันธ์คือพลังงานแห่งเส้นเวลาและแรงกรรมที่ผูกโยงชีวิตสองดวง ไม่ว่าจะเพื่อรัก เพื่อเรียนรู้ หรือเพื่อชดใช้ บางความสัมพันธ์จึงอบอุ่นราวกับบ้าน บางความสัมพันธ์กลับปวดร้าวเหมือนมีดบาดใจ แต่ทุกความสัมพันธ์คือสะพานให้เราข้ามจากความไม่รู้ไปสู่ความเข้าใจ การพบกันที่เต็มไปด้วยความเมตตา บุญสัมพันธ์ไม่ใช่เพียงแรงดึงดูด แต่เป็นแรงหนุน คนที่เข้ามาแล้วดึงเราเป็นคนที่ดีขึ้น คนที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แต่การอยู่ของเขาคือบทภาวนาในใจของเราให้ใจเราสงบ บางคนเหมือนกระจกใส มองเข้าไปแล้วเห็นตัวตนที่ดีที่สุดของตัวเอง ไม่ต้องไปแข่งใคร ไม่ต้องพิสูจน์ เพราะเขารับรู้และเขารักเราในแบบที่เราเป็น บุญสัมพันธ์เหมือนลมหายใจของจิตวิญญาณ เบาแต่ทรงพลัง บางแต่ยาวนาน บทเรียนจากดวงสัมพันธ์ที่ยังไม่สงบ แต่บางครั้ง เราพบคนที่เข้ามาเพื่อนำเราไปสู่ความเปลี่ยนแปลง พวกเขาอาจทำให้เราเจ็บ ทำให้เราร้องไห้ หรือทำให้เราสูญเสียศรัทธาในตัวเอง แต่พวกเขาคือครูที่มาเพื่อปลุกให้เราตื่นจากฝัน ให้เรากลับมารักตัวเอง และกล้าที่จะเดินจากสิ่งที่ไม่เหมาะสม กุญแจของการคลี่คลาย คือ จงอย่าถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น จงถามว่าบทเรียนของเราคืออะไร การยอมรับไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือสิ่งที่ยอมรับให้กรรมได้คลี่คลาย การวางใจคือการปลดเงื่อนไข ที่เราผูกพันธนาการไว้กับบางคนมาหลายภพหลายชาติ รักอย่างมีสติ อยู่ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความยึดติด ให้อภัยมากกว่าตัดสิน และเมื่อถึงเวลาก็ปล่อยอย่างสงบ ไม่ต้องอธิบายอะไรอีก เพราะบางคนการพบเจอไม่ได้มาเพื่ออยู่ด้วยตลอดไป แต่มาเพื่อทำให้เราตื่นขึ้น กลายเป็นคนใหม่ที่รักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม อย่าเสียดายความสัมพันธ์ใดเลย ทุกคนล้วนมาถูกเวลา มาเพื่อให้เราเติบโต แม้เขาจะไม่อยู่กับเราในวันนี้ แต่ร่องรอยที่เขาทิ้งไว้อาจกลายเป็นเส้นทางที่นำเราไปสู่แสงสว่างในวันข้างหน้า เพราะในที่สุดไม่ใช่ใครจะอยู่กับเรานานแค่ไหน แต่คือพวกเขาพาเรากลับมาหาตัวเองได้หรือเปล่า และถ้าเรากลับมารักตัวเองได้ ก็ถือว่าการพบกันนั้นไม่สูญเปล่าเลย